สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขูสุคนค่ะ เจอกับผู้จัดการแหวคนสวยคนเก่าค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเมืองบักหอยนาค่ะ พี่น้อง ผู้ใดเคยกินบักหอยนาบ่ค่ะ <laughs> แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ทุกมื้อนี่หายากแล้วค่ะ พี่น้อง นี่เป็นบอของพี่นิตยาแสงทองนะคะ พี่น้องเอามาเมืองกันว่าเป็นหยังบักหอยนากับบักหอยขมบานเฮานี่ค่ะ บักหอยพันธุ์เกษตรบ่ค่ะนี่เนาะหน่วยใหญ่ๆ <laughs> คือเลี้ยงน้ำกันได้ค่ะ พี่น้องเอาเดี๋ยวสิพาไปถามพี่นิดเมืองเนาะค่ะเนาะ ไสนอเจ้าของบอค่ะ <laughs> พี่นิดสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาพี่นิดคะบักหอยนาคือเอาลงในบ่อบักหอยขมนี่ค่ะ
อ๋อมันอยู่น้ำกันได้ค่ะ เขาอยู่ด้วยกันได้ เขาอยู่ในสภาพแบบเดียวกันได้ค่ะ ขอให้ทำสภาพบ่อให้ดีนะคะบ่อเขาเห็นบ่อจะมีแหนแดง มีหางกระรอกมีมีตะมีมีแบบเดียวกันนะคะกับหอยขม แต่ว่าหอยขมเขาจะกินตะไคร่น้ำกิน แต่ว่าหอยนาเขาจะกินพวกนี้นะคะ พวกแหนแดงพวกอันนี้ได้นะคะ
อื
อยู่ได้ค่ะ
มค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นบอกหอยขมเฮามันหลายเฮาก็ บ่อันนี้เฮาลูกหอยนามาปล่อยเขาก็อยู่ดีเฮาจากบ่ออื่นมาปล่อยนะคะ
อืม ค่ะ
หลายค่ะหลาย
เอาพี่นิดคะโตโตซ้ำนี่นี่คือประมาณจักจักเดือนเนี่ยค่ะจักอาทิตย์นี่ค่ะ
กลางคืนมันบ่ คะ อันนี้เขาก็บ่ฮู้เนาะค่ะมันอยู่ในน้ำแหมเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิจักเดือนจักอาทิตย์นะคะหอยนานี่
อืมเนาะ
มันปนปนกันนั่นนะค่ะ
อืม ค่ะ
คือคือบักหอยนี่ทุกอย่างเขาสิบ่ค่อยรู้เด้ค่ะนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ เห็นบ่เขาก็จะกินเขากินแบบนี้แหละเขาเกาะเขาอันนี้อยู่จังสี่ละค่ะ
อืม
แหน่แหน่อันนี้เขากินดี เขาจะบ่คือหอยขมเนี่ยค่ะ นี่เห็นบ่คะมันสิเห็นบ่เนาะนี่
ค่ะ โอ
เขาลง้เขาลงสิลงไปอยู่ข้างล่างค่ะ มันสิบ่เห็นเนาะมื้อยามมื้อเช้าเขาจะขึ้นมาหลายหลายนี่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยามมื้อแลงเพิ่นก็จะยามบ่ายๆก็จะลงเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นค่ะมันห่อนได้นี่เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะนี่เขาจะเกาะอยู่ตามนี่หลายค่ะ
อู้อยู่พุ่นค่ะพี่น้องอ่าเมืองสิพาไปเมืองเด้อค่ะเด้อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะทางนี้ทางนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นสิเกาะอยู่นำข้างๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะมันก็จะกินกินแหนกินหยังยังสิล่ะค่ะนี่นี่
อืม
นี่หลายอยู่ค่ะ เนี่ยหลาย
อืม
เขาจะไปทั่วบ่อนั่นแหละค่ะ เขาจะไปทั่วบ่อ
ค่ะ
เขาก็เลี้ยงแบบผสมผสานกันไปนะคะนี่เห็นบ่เพิ่นก็กินนี่เห็นบ่ค่ะนี่เพิ่นกินโอ้ยมดแดงค่ะ
ค่ะ โอ้ระวังมดกัดเด้อค่ะพี่
เออมดกัน <laughs> มดแดงมดแดงน่ะ เห็นบ่เต็มเลย
โอ้ โอ้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เพิ่นกินนี่นี่ค่ะเพิ่นอยู่น้ำหากจังซี่ค่ะ
โอ้อ้าวพี่นิดเอาขึ้นมาโชว์หน่อยค่ะ
เนี่ย
โอ
นี่ค่ะ
้
อันนี้คือลูกหอยนานะคะ ยังไม่โตค่ะ
อืม
เราจะขุนไปอีกหน่อย
ประมาณจักเดือนเขาสิพ่อขายค่ะพี่นิด
อันนี้คิดว่าอีกจักสี่ห้าเดือนพุ่นละค่ะคิดว่านะ
โอ
คิดว่า
้ ค่ะค่ะ คิดว่าเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากับเมืองตามอัน
คิดว่า แต่ถ้าใหญ่ก้อนก็สิกินก้อนคือกันล่ะ
โอ้
ถ้าประเมินไว้ซื่อๆ
มื้อใดสิกินค่ะสิถือบักฮุงมา <laughs>
เพราะว่าหอยนานี่ มันอ้วนเนาะมันมันกินซ้ำได้มันก็กินได้
อืม
หัวมันสิใหญ่กว่าบักหอยขมนะค่ะ
โอ้มันนี้เพิ่นตายมีมีการตายบ่ค่ะพี่นิด
บ่ค่ะถ้าเลี้ยงยังสิบ่ตายค่ะ
บ่ตายเลยเลี้ยงแบบ
แม่นค่ะบ่ตายค่ะ
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะพี่น้อง
แม่นค่ะ มันก็จะกินแหนกินหยังไปนะคะ
โอ้พุ่นค่ะลูกเพิ่นเนาะค่ะนี่ติดเอ่อเกาะอยู่บ่แม่นบ่
บ่แม่นค่ะนั่นลูกอันลูกหอยสลีหอยขมหยังพวกนี้นะเพิ่นเกิดขึ้นมาเพิ่นอ้ยู่ร่วมกันอยู่ในหนีมั่วซั่วไปเบิดเลยล่ะค่ะ
โอ โอ้
เขาเอามาปล่อยขุนไว้นะคะหอยนา
โอ้สิเอาทุกหอยเลยตัวนี้ฟาร์มนี่เอาทุกหอยได้พี่น้องนี่
หอยนาตัวน้อย แม่นค่ะโอ้ยหล่นลงไปเบิดเลยอุ้ยเกาะอยู่นี่บักหลายหนึ่งหล่นลงไปเบิดพี่ค่ะเต็มเลยพี่
อืม ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ค่ะ เห็นชัดบ่คะ
โอ้ยค่ะ เห็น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 ค่ะ
นี่นี่
อุ้ยหลายอยู่ค่ะพี่น้องนี่ อืมแต่ก็สิมองบ่ค่อยชัดเนาะค่ะกวนเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเด้อ
เอาขึ้นได้ค่ะ
อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่
พายังมาเศร้าจังสิหลายเพิ่นสิลอยขึ้นมากินของเงินน้ำมันนี่เนาะอากาศร้อนเพิ่นก็ลงค่ะ
อืมโอ้ เพิ่นอยู่นำกันพี่น้องบอกหอยจูบกับบอกหอยนาค่ะ
ค่ะ อยู่จั่งสิเพิ่นแฮงเลี้ยงง่าย
อืม อาหารก็ สร้างเองอยู่ในบ่อนี่
แม่นค่ะอยู่ในบ่อนี่ล่ะเขาอยู่ของเขานี่
อืม
นี่เด็กเขากินอยู่นี่เขากำลังกินอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ อุ้ยพี่ค่ะ พี่นิดหนูเปิดเห็นอยู่ทั้งพี่ค่ะ
มาผู้จัดการต้องมาเบิ่งเขากินค่ะนี่
โอ้เมืองค่ะสิพาไปเมืองเขากินนะคะพี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่งเขากินเลยค่ะหอยนี่ก็นี่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะพี่เขากินจังได
นี่นี่เห็นเขากินไหมคะเขากินใบบัว้กันนี่
โอ
นี่ค่ะ
อืม
เขาจะกินแต่ไข่หอยเชอรี่เลยค่ะ
โอ้
ค่ะอยู่บ่อทั้งผีก็มีอยู่มามามาเบิ่งบ่อผีรูดงาทั้งคืนค่ะ
ค่ะ พี่น้องเพิ่นเอา
เอาเอาใส่ตะกร้าแต่ยังไว้ให้เขาดูตะกร้าให้อยู่เป็นที่เป็นทางสินะคะ
โอ้อยู่เป็นที่เป็นทาง
จ้าบางทีก็จำกัดพื้นที่เขาไว้เขาไปทัวร์แต่ว่าแหนมันมีกินมีหลายเนี่ยนะค่ะ
โอ
นี่ค่ะ
้
นี่
อ้าวพี่น้องบอกหอยนาค่ะ กรอบเนาะพี่เนาะกรอบแซ่บค่ะโอ
เมียนค่ะอยู่ข้างล่างออกมาเห็นไหม้ อันนั้นอยู่ข้างล่าง
จูบอยู่ข้างล่าง
<laughs>
ออเอาขึ้นอีกมั้งเลยค่ะพี่
ก็อยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้
จะ จูบกระลุดแล้ว
โอ้ยหน่วยหน่วยกำลังแบบออโตเอเตะเลย
<laughs>
<laughs> เป็นตาหักแข็งเอา
เมียนค่ะ ให้เขากินแหนอยู่ในนี่แหละค่ะ
เอาพี่นิดคะ อันแนะนำคนอีกหลายๆคนเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นอยากเลี้ยงบักหอยนานี่นะคะ
บักหอยนานี่บอกคะอันหลายๆคนเพิ่นก็ว่าเลี้ยงยากถ้าเฮาเฮ็ดระบบธรรมชาติให้เขาดีๆเขาก็เลี้ยงง่ายนะคะบ่เฉพาะแต่อยู่ในน้ำค่ะทั้งโคกนี่ก็เลี้ยงได้ ขอให้พื้นที่เหมาะสมค่ะแค่เปิดสปริงเกอร์เขาเขาไข่เต็มเลยล่ะค่ะบักหอยนาต้องเรียนรู้อีกหลายค่ะ
อืม
ต้องต้องคนที่เรียนรู้มาเท่านั้น ถึงจะเข้าใจว่าต้องเลี้ยงแบบไหนค่ะ
ค่ะ
ต้องต้องต้องโทรมาสอบถามเอาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาพี่นี่ถ้ามีคนสนใจอยากได้พันธุ์มันเนี่ยค่ะ พันธุ์บักหอยนาเนี่ยนะคะ
พันธุ์บักหอยนาเฮาก็มีขายทั้งลูกทั้งพันธุ์มันล่ะค่ะเฮาทั้งพ่อแม่พันธุ์มันทั้งลูกมันเฮาก็มีขายค่ะ
อืม
ถ้าอยากได้ไปขุนต่อก็เอาลูกน้อยไปค่ะบ่ต้องเสียเวลาว่าต้องไปไข่ยังสั้นยังสี่นะค่ะ
ค่ะ
เฮามีขายให้ค่ะ
เอาบอกเบอร์ติดต่อไว้นะค่ะพี่
เบอร์ติดต่อก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สี่ค่ะ
ค่ะ Facebook เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เฟซบุ๊ก นิตยาแสงทองอันอันเดิมนั่นแหละค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
อ่า พี่น้องผู้ใดสนใจพันธุ์ บักหอยนาเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้
ค่ะบักหอยนาค่ะ ก็ไม่ได้เลี้ยงยากค่ะ ถ้าเฮ็ดเป็นนะนะค่ะ
อ่า
ผู้ลางคนก็ว่าเลี้ยงยาก
ค่ะ
เลี้ยงบ่ยากค่ะ
อ่า พี่นิดหวงความรู้บ่ค่ะหวงวิธีการเลี้ยงบ่
บ่หวงค่ะบ่หวงบ่หวงหยังจักอย่างค่ะ แต่ว่าเราบ่ค่อยรับโทรศัพท์เพิ่นล่ะ
โอ้อ้าวพี่น้อง ลอง
ยังโทรมากก็แล้วกันค่ะ
ลองติดต่อพี่นิดเบิ่งเด้อค่ะ เด้อบักหอยนาค่ะ พี่น้อง อ่าไผมักกิน
เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายนี่เฮาจำกัดพื้นที่นี่ก็ได้เด้ค่ะนี่จำกัดใส่ตะกร้าไว้เลยนี่
โอ
เพราะว่าเขากินอาหารเขากินจอกกินแหนมีให้เขายุงสิเขาก็ยุงสิล่ะค่ะ
้ ค่ะ เอาคืนดีมั้งล่ะค่ะพี่นิด
นี่ค่ะ
โอ
นี่เลยค่ะ
้
นี่เลย
อู้หน่วยงามค่ะพี่นิด
นี่ค่ะ ถ้าไปแตะต้องเขาก็หุบปากเลยค่ะบางบางตัวกันนะเขาขีบนี่
อืม โอ้
ยังมือเศร้าสีงามเขาสิลอยขึ้นมากินเต็มขึ้นมาเกาะขึ้นมานี่น้ำบัวน้ำเอียงนี่หลายค่ะ
อืม
อันนี้มันลูกบักหอยจูบหลายเนาะเฮาเฮาเฮาเก็บพ่อแม่เขาขายเขาก็เลยเอาบักหอยนามาเสริมมาค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาบอกอยากเอาบักหอยจูบมาลงอีกเพราะว่า อ่า ลูกมันหลายแล้วว่าสันถอยอยู่ในนี่
ค่ะ ค่ะ
มันจะแออัดเฮาหอยนามาเสริมเอา
ก็ ค่ะ ปล่อยให้ลูกเพิ่นใหญ่ตามธรรมชาติเลย
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะเพราะว่ามันกินคนละอย่างอยู่แล้วนะค่ะหอยนาก็หอยขม
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจบักหอยนาเด้อค่ะ เด้อติดต่อพี่นิตยาแสงทองได้ค่ะ เอาพี่นิดคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ